อ้าวสวัสดีเด็กซิ่งชาวไอเฮียทั้งหลายวันนี้นะจ๊ะพี่แพรก็พามารั่วกันถึงพีระ เซอร์กิตวันนี้เนี่ยเราอยู่ในงานของศิษย์สำนัก madcow แล้วก็ผู้ที่มีใจรักความเร็วเขาจะมาดวลคันเร่งความเร็วกันจ้ะ ว้าวนี่ก็ใช่ เออนี่ก็ชอบ ระหว่างรถแข่งกับน้องพริตตี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าอะไรมันจะร้อนแรงกว่ากัน ว้าวนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอืมอย่างนั้นเราจะหันมาเลยถูกต้องมากๆโอ้นี่ก็ TBN MK ว้าววันนี้มีพริตตี้มาด้วยใช้ได้เลยเนี่ยไปกินสุกี้กันเลยดีกว่า โอ้โหกลาเดอร์คันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าใส่โช้คเทอินด้วยหรือเปล่าจ๊ะสงสัยจะเด้งดึงหนึบหนับหนึบหนับไหนขอดูออกตัวหน่อย อ่ะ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 มาชิลชิลชิลแบบป๊อปซูปราก็มาเขาด้วยเพิ่งรู้ว่าจัดหนักจากไคลแม็กซ์มาวันนี้เนี่ยดูสิว่าจะขับเป็นยังไง <laughs> นี่ใจถึงจริงนะอย่างนี้ จี ที อาร์ ติด แอล พี จี Oh my god อ่าแล้วก็ที่เห็นกันอยู่นี้ก็เป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะจ๊ะในรุ่นนี้เนี่ยอืมเคยน่าจับตามองที่สุดแน่นอน TBN MK I Hear ของเรานั่นเองน้องสุกี้ไปชมกันเลยดีกว่า และที่เห็นกันอยู่นี่นะจ๊ะ คู่รักคู่แค้นตลอดกาลสี่ล้อตะกายโหด เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าระหว่าง Subaru Impreza และ Mitsubishi Evolution เขาจะตะกุยตะกายมากมายกันแค่ไหนในสนามป่ะ อ่าแล้วตอนนี้ก็มาถึงรุ่นใหญ่สุดของเราแล้วนะจ๊ะ พี่แพรก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ ลาไปเลยดีกว่า เพราะว่าน้องๆพริตตี้รอกันอยู่เต็มเลย <laughs> ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะไปรั่วที่ไหนก็รอดูกันแล้วกัน บ๊ายบาย